ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้อยู่ช่องยีจิไซเหมือนเดิมนะ วันนี้อยู่กับรายการจัด tier list นะ ก็เป็น tier list เฟรดดี้ ปัดไงวะ ปัดแบบนี้ ก็จะมีหลายภาคมากนะ อ่ะให้ดู slow motion จะมีหลายภาค tier list เรามีอะไรบ้าง เยี่ยวแตก ก็คือมึงเล่นทีมึงเต็มเยี่ยวแตกได้เลยขนลุก เฉยๆก็คือเล่นได้เล่นก็ไม่ได้ เล่นได้หรือเล่นไม่ได้ก็แล้วแต่ กลัวเท่าไก่ก็คือ เป็น feel น่ารัก ไม่เคยเล่นนะ อันนี้ก็กูไม่เล่นอะภาคแรกภาคหนึ่งก็เป็นภาคที่original ซึ่งบอกเลยผมกลัวฟ็อกซี่มากที่สุด เพราะฉะนั้นให้ขนลุกไปเลย ไม่มีอะไรมาก มันก็เป็นภาคที่จะ scare ได้ใช้ได้เลย แต่ที่ผมให้ขนลุกมันก็เพราะฟ็อกซี่ใช่แล้ว มันน่ากลัวเกินไป ต่อมาภาคสองก็เยี่ยแตก อันนี้จะเป็นภาคที่เล่นยากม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 ากเลยอะคือผ่านคืนแรกได้แบบชิวๆภาค คืนที่สองคือมึงเยี่ยวแตกบอกแค่เนี้ย ภาคสามเฉยๆนะ ผมว่าเฉยๆเออผมตอบดีกว่า ให้ขนลุกดีกว่า เพราะมันมีสปริงแถบนะ สปริงแถบนี้ก็ทำให้เราน่ากลัวอยู่ ก็แต่มันจะไม่เท่าเฟรดดี้เพราะเฟรดดี้อันเนี้ยมันทุกตัวมันตายได้ มันทำให้เราตายได้แต่ อันเนี้ยภาคสามมันทำแค่สปริงแถบตาย ต่อมา อันนี้น่าจะรู้อยู่ว่าเราควรให้อันดับที่เท่าไหร่ เยี่ยวแตกครับ แถมเยี่ยวแตกกว่าภาคสองด้วย ขนลุกอะอันเนี้ย อันนี้มันขนลุกจริงๆนะนี่คือแบบเอาง่ายๆนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้ทุกคนไปโหลดมาเล่นมามันทุกคนจะได้เจอกับเลยนะ jump scare แบบโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตราย ต่อไปภาคห้า ภาคห้าให้ไหนดีวะเนี่ย ไม่เคยเล่น อันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ผมก็เคยเล่นอยู่แต่ผมไม่ได้เล่นยันจบอ่ะ อันเนี้ย ผมเคยเล่น จะเรียกว่าเล่นไหม ก็คือกูโหลดมาเฉยๆอะ สุดท้ายก็ลบ ภาคพิซซ่า โอ้โห กลัวเท่าไก่เลยครับทุกคน ก็บ้าแล้วขนลุกเลยครับฟู ทุกคนอาจจะนึกว่าเป็นการแต่งบ้านอันธรรมดา กุ้งกิ้งสลิงก้องแก๊งนะ แต่พอถึงกลางคืนเมื่อไหร่มึงตายแน่นอนนะ ให้กลัวกว่าภาค 1ด้วยอันนี้ ต่อไปไม่ต้องพูด ผี 50 ตัวยังไงมันต้องตึงอะ ตึงกว่าภาค 2 แต่ตึงไม่เท่าภาค 4 ก็คือมึงลองปรับมีผี 50 ตัวแล้วเป็นขั้น 20 คือมึงเกิดมาวิเดียวมึงตาย กูเชื่อ ไม่เกิน 10 วิมึงตาย กูเชื่อใจ ต่อไปภาค Help Wanted ไม่เคยเล่นนะครับทุกคน Five Nights AR เฉยๆครับ เคยเล่นนะ แต่มันก็ไม่ได้ jump scare ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น Security Breach ตามหลักกูต้องเอา FNAF World มาก่อน FNAF World กลัวเท่าไก่อะทุกคน มันก็เป็นเหมือนพิซซ่าภาค 6 อะแต่ภาค 6 มันมี story เล่นน่ากลัวน่ากลัว แต่ภาคเหี้ยเนี่ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มันแค่เดินมาจนภัยหา unit แล้วก็ไปตีตีตีจบ ถึงแม้จะมีความน่ากลัวก็เถอะแต่ความน่ากลัวนั้นมันแทบไม่มีเหี้ยอะไรเลย กูเล่นคนเดียวกูยังไม่กลัว แค่นั้นน่ะ ต่อไป Security Breach อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ แต่ภาคเนี้ย จริงๆผมจะไม่เคยเล่นก็ได้ แต่ไอ้เหี้ย แต่ผมเห็นคนอื่นเล่นอย่างพี่แป้ง พี่ใจร้าว ขนลุกนะผมรู้สึกว่าจะขนลุก คือมันเป็นโกง มันโกงเกินทุกคน ตรงที่ แม่งทำ แม่งกว่าจะจบคือนานมากแล้วมันเจอ jump scare บ่อย เพราะฉะนั้นผมจะให้แค่ขนลุกไม่เยี่ยวแตกเพราะมันขี้โกงเกินไป ต่อไป Help Wanted 2 ไม่เคยเล่นเลยฮะ กูไม่เคยเล่นเลยนะ ถ้าอันไหนไม่เคยเล่น ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่า Security Breach นะครับ แต่มันก็หลายตัวมันก็น่ากลัวนะทุกคน มันอยู่ที่ดีไซน์ มันก็พอใช้ได้ทุกคน เอาไปน่ากลัวแล้วกันกว่าภาค 3 ต่อมาฮะภาคสุดท้ายอย่าง Secret of the Mimic ก็เป็นภาคใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวยังไม่ถึง 2 เดือน ไม่ถึง 3 เดือนนะทุกคน ก็ไปสักข้อมูล ผมว่ามันก็ไม่ได้ขนลุกขนาดนั้น จริงๆนะ แต่ถ้าแบบเอา jump scare กูให้เยี่ยวแตก จบ คือแบบมันแบบดีไซน์ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ แต่คิดดู แม่งคือ มันเป็นเรื่องที่นานเหมือน Security Breach เลย แล้วก็ มัน เอาง่ายๆนะ ทุกฉากที่มีโอกาสโดน jump scare มันจะต้องหันหลังแบบไม่ให้ทันรู้ตัวว่าจะมา jump scare ทุกคน เพราะฉะนั้นกูให้ขี้โกงอะ ก็จบไปแล้วสำหรับการจัด tier list Five Nights at Freddy's ถ้า อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ผมไปหารูปมาได้นะ ก็ตกค้างภาคไหนก็เอามา บอกในใต้เขียอะไรนะ ใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมค่อยไปในโพสต์ว่าให้อยู่ tier list อะไร ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วย เอาเวรกรรม ไม่ต้องมาเกรงใจ เอาชิบหายแล้วกูแก้ไงเนี่ย ก็ประมาณนั้นอะ เดี๋ยวผมมาจัดก่อน อันนี้ถูกแล้ว เอ้ย ไม่ถูกดิ อันนี้ tier list เยี่ยวแตกอยู่ตรงนี้ tier list ขนลุก ประมาณนี้ เฉยๆกับไก่ กลัวเท่ากับไก่ ก็มีอันเดียวอ่ะ จะให้กูเลือกอะไร ไม่เคยเล่น เอาแบบนี้เลย เพราะว่าอันเนี้ย ผมเคยเห็นคนอื่นเล่นอยู่ แต่ภาคเนี้ยกูไม่เคยรู้จักเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้จักว่าแม่งมีอะไรบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไปละ